สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอาร์มในรายการจ้อจีนมองจีนผ่านมุมมองของผมอาร์มอีกครั้งนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกท่านกับอาทิตย์ที่ผ่านมา แล้วก็เราก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมกับโควิดที่ยังเยอะเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือคนรอบตัวผมก็เริ่มติดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับผมเทส เอ ที เค รอบล่าสุดก็ยังคงรอดดีนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ฟังทุกท่านยังคงจะรอดอยู่ โอเค กลับมาที่ประเด็น คือผมรู้สึกว่าช่วงหลังๆเนี่ย ตัวเองเวลาอัดพอดแคสต์ทุกรอบเลยเนี่ย พออัดเสร็จปุ๊บก็จะมีเรื่องใหม่ให้พูด พอเกิดเรื่องใหม่เสร็จปุ๊บนั่นก็คือไม่ทันแล้ว เราก็ต้องมาพูดกันอีกในอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมครับ กว่าจะออกอากาศก็รวมๆสิริเวลาไปอาทิตย์ครึ่ง นั่นแหละครับ ก็ในอาทิตย์นี้ผมก็จะพูดในเรื่องของเรื่องเครื่องบินตกนะครับ เหตุการณ์เครื่องบินตกที่ผ่านมาเนี่ย จริงๆเรามีอะไรหลายๆอย่างที่เราสามารถเห็นได้เมื่อเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติเกิดขึ้นที่จีน คือผมก็เคยเล่าเรื่องภัยพิบัตินั่นแหละว่าเขาจัดการยังไงในเมืองผมจัดการเร็วแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าในรอบนี้มันเป็นภัยพิบัติที่ไม่ค่อยได้เกิด เขาบอกว่าอันนี้ผมเจอในเฟซเขาบอกว่าสถิติเครื่องบินความปลอดภัยกับเครื่องบินจีนเนี่ยล่วงเลยมาเป็นระยะเวลาเกินกว่าสิบปีแล้วที่ไม่เกิดเหตุการณ์เครื่องบินตกจนกระทั่งมาโดน Reset Zero กันก็ด้วยเหตุการณ์นี้ อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมก็คงจะต้องเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับว่าอะไรเป็นยังไงมายังไงเนาะเผื่อคนที่ยังไม่ได้ติดตามเหตุการณ์ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมก็คือวันจันทร์ที่แล้วนะครับ ก็เครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด ของสายการบิน China Eastern Airlines ก็ได้ขึ้นบินนะครับจากยุนนานไปกวางตงพร้อมลูกเรือก็ผู้โดยสารก็ปรากฏว่าไปตกอยู่ที่ตรงมณฑลกวางชีนะครับ ซึ่งก็อยู่ตรงกลางแหละก่อนถึงกวางตงนะครับอยู่กวางซีอยู่บนภูเขาในเขตเมืองอู่โจวซึ่งก็ทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้แล้วก็คาดว่าลูกเรือน่าจะเสียชีวิตทั้งหมดแต่โอเคตอนนี้ confirm แล้วว่าลูกเรือเสียชีวิตทั้งหมดนะครับเธอเสียชีวิตทั้งลำก็เป็นการยืนยันที่โอเคหลายๆคนก็คงทำใจไว้แล้วแหละแต่ว่าก็เป็นประกาศเป็นทางการให้ชัดเจนว่าไม่พบผู้รอดชีวิตนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็เกิดขึ้นตอนที่วันจันทร์เนาะ <laughs> เรากว่าเราจะเอามาเล่าก็วันนี้ จริงๆตอนแรกผมก็เห็นแล้วแหละว่าโอเคเหตุการณ์มันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างฉุกเฉินแล้วก็ทุกคนก็ค่อนข้างให้ความสนใจในตอนนั้นนะครับเอาล่ะดูก่อนอื่นเลยเครื่องบิน Boeing อีกแล้ว Boeing อีกแล้วเหรอที่ตกก่อนหน้านั้นก็ซีรีส์ Max อันนี้ก็มีหลายๆคนที่วิเคราะห์กันว่าโอเคมันอาจจะไม่ได้เกิดจากระบบเพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีระบบที่เหมือน Boeing Max ที่มีปัญหาตอนตกและที่สำคัญคือ Boeing Max เนี่ยมีปัญหาตอนตกก็คือเพิ่งขึ้นยังขึ้นไปได้ไม่นานแต่ว่านี่ตกตรงกลางนะครับเราก็มาดูต่อไปแต่ที่แน่ๆตอนนี้ทางจีนเขาก็พบกล่องดำและก็ส่งให้ ผู้เชี่ยวชาญเขาทำการถอดต่อไปเดี๋ยวเพื่อหาสาเหตุ ซึ่งจะเป็นสาเหตุอะไรนั้นเดี๋ยวเราก็คงได้รู้กันแล้วครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะอ่ะโอเคนี่ก็คือเหตุการณ์คร่าวๆที่เกิดขึ้น ทีนี้เนี่ยจะบอกว่าเราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในจีนแล้วบางทีเรารู้สึกว่าเอ้ยเราก็น่าจะนำมาพัฒนาในส่วนของบ้านเราได้ ที่แน่ๆเลยครับเอาว่าเหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้นในเรื่องของสายการบินเครื่องบินตกเนี่ยผมก็สามารถเทียบได้กับเหตุการณ์ที่ยังไม่จบสักทีของคดีแตงโมซึ่งเลยมากว่าหนึ่งเดือนแล้ว ความแตกต่างของทั้งคู่นี้เนี่ยผมเห็นได้เลยจากข้อที่หนึ่งคือการแถลงข่าว ซึ่งอันนี้ผมต้องก็ต้องบอกเหมือนกันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเราโดยเฉพาะผู้ที่รับผิดชอบในเรื่องเนี่ยจัดการแถลงข่าวไม่ค่อยเป็น ต้องบอกว่าจัดไม่ค่อยเป็นเนื่องจากโอเคเราจัดแถลงข่าวบ่อย แต่ไม่ได้หมายความว่าควรจะพูดได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าทุกทีเราจัดการแถลงข่าวคือเรื่องของเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับพวกจับกุมหรืออะไรเงี้ยเป็นการบอกผลงานว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่พอเป็นเรื่องที่เราจะต้องสื่อสารกับประชาชนในรอบนี้อย่างเลยเพราะรอบแตงโมเนี่ยกลับทำได้ไม่ดีพอ ทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยเรามาวิเคราะห์อยู่ฝั่งจีนก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ตอนแรกเครื่องบินตกทุกคนรู้ใช่ไหมครับทุกคนรู้เหตุการณ์รู้ข่าวลงว่าเอ้ยเครื่องบินตกอ่ะต่อมาทางจีนทำอะไรก็รีบส่งทีมงานไปช่วยกู้ซากทันทีพร้อมพร้อมกับหาผู้รอดชีวิตว่าอ่ะมีอะไรใครยังไงบ้าง แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มีทีมงานข่าวที่แบบเป็นหลักนะครับ ซึ่งโอเคจีนหลายๆคนจะบอกว่าก็เพราะว่าเขาเป็นแบบคอมมิวนิสต์ไงอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถควบคุมข่าวได้ อันนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมว่าน่าจะเอาไปพูดได้ว่าจริงๆแล้วการควบคุมข่าวของจีนเป็นยังไงบ้างนะอ่ะกลับมาที่ประเด็นนี้ก่อน ก็คือเขาก็มีข่าวส่วนกลางที่ค่อนข้างชัดเจนทำให้การเสนอข่าวเนี่ยเป็นไปในมุมมองเดียวกัน แต่ละสำนักข่าวอาจจะสำนักอาจจะเสนอในเรื่องที่ไม่ตรงกัน แต่ว่าเกือบทุกๆสำนักจะมีเรื่องหลักที่เหมือนกันแน่นอนนะครับ อย่างเช่นเครื่องบินตกโอเคทุกคนนำเสนอเครื่องบินตก แล้วก็มานำเสนอในเรื่องของรายละเอียดของการสืบค้นใช่ไหมครับ การเสาะหาผลของการเสาะหาว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคว่าแบบเอ้ยเนี่ยตอนนี้เนี่ยทีมงานเข้าไปแล้วกี่คนมีการเข้าไปสำรวจเจออะไรยังไง พอแบบนิดๆหน่อยๆเท่าที่เปิดเผยได้เนาะเอาแต่นี้เครื่องบินตกอาจจะเทียบกับแตงโมไม่ได้เพราะว่าแตงโมเป็นเรื่องของคดีที่หลายๆอย่างจะเปิดเผยไม่ได้แต่อันนี้มันเป็นอุบัติเหตุที่เปิดเผยได้อ่ะเราก็ไปเจออะไรบ้างอะไรบ้าง เสร็จแล้วพอถึงจุดหนึ่งผ่านไปได้สักสามวันได้นะครับ อันนี้ก็มีการแบบว่าออกข่าวมาในประเด็นที่ถูกถามกันบ่อยๆ อันนี้ผมเห็นเพราะว่าผมไปไปดูเองอะเนาะ ก็เป็นแบบเหมือนสิบคำถามสำหรับสายการบิน China Eastern อ่า ก็เป็นแบบว่าสิบคำถามที่คนถามบ่อยว่า อ้าว ตอนนี้การสืบหาเป็นยังไงบ้าง เจอของแล้ว เออส่วนบันทึกนี้คืออะไร อ่าเพราะว่าตอนนั้นคือเจอกล่องดำกล่องแรกก่อนเนาะแล้วบอกว่าอ่ะกล่องดำนี่คืออะไรสิ่งที่เรายังหาไม่เจอคืออะไรต่อไปเราจะทำยังไงส่วนคนที่เหลือจะเป็นยังไงสถานการณ์สายการบินจะเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยก็จะตอบคำถามในส่วนใหญ่ที่ประชาชนอยากรู้แล้วก็ช่วยไขข้อสงสัยได้ถึงแม้ว่าจะตอบได้ไม่ทุกอย่างแต่ก็เคลียร์ในในปมใหญ่ๆออกไปได้นะครับซึ่งโอเคเขามีก็มีความลับในหลายๆอย่างที่อยากจะต้องแก้ไขจะต้องเปิดเผยต่อไปก็คืออย่างเรื่องกล่องดำอย่างเงี้ยที่ไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเอาเนื้อหากล่องดำมาให้ทราบได้หรือเปล่าหรือว่าเขาจะต้องเอาไปวิเคราะห์เพิ่มเติมเพื่อที่จะสรุปแน่ชัดก่อนออกอันนี้เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งในการแถลงข่าวของจีนที่ค่อนข้างเป็นทางการนะครับคือข่าวที่ออกมาจากส่วนกลางจะค่อนข้างเป๊ะมากๆแล้วก็ทุกคนก็จะนำเสนอในรูปแบบของตัวเองที่ แต่ละสำนักข่าวก็ก็ตามใจเนาะแต่ก็จะมีบางสำนักข่าวที่จะเล่นประเด็นที่เป็นประเด็นอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องก็มีเหมือนกันอ่าอันนี้ที่แหละที่จะบอกว่าความแตกต่างของแต่ละที่ที่ไม่เหมือนกันอ่ะในอย่างของที่ผมติดตามอย่างเงี้ย จงกัวหรือเป้าอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นของส่วนกลางใช่ไหมเขาจะมีข่าวพวกประเภทแบบเรมีหรือเป้าก็จะมีประเด็นของเรื่องของประชาชนนะครับในเรื่องอย่างแบบแอบไปถ่ายตอนช่วงที่เรียกญาติมาประชุมที่สนามบินเนี่ยครับแล้วก็จะแบบก็จะมีญาติร้องไห้อะไรเงี้ยคือเขาก็ไม่ได้ลุมลุมถ่ายแบบบ้านเรานะมีญาติเข้าไปปุ๊บเขาก็จะกั้นฉากกั้นอะไรเรียบร้อยแต่มันก็มีแบบเหมือนช่องให้มองเห็นนะครับนึกออกไหมเขาคงไม่ได้ปิดสนิทขนาดนั้นก็ก็สามารถถ่ายได้นักข่าวก็มีจำนวนจำกัดอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบเหมือน คดี ทุกคดีจะบอกว่าแตงโมไม่ได้จริงๆผมว่าทุกคดีของเราก็เหมือนกันคือนักข่าวรุม ทุกอย่างแต่นี้พอกั้นเยอะขึ้นทุกคนก็แบบมีสเปซของตัวเองทุกคนจะปลดปล่อยอารมณ์ของตัวเองได้โหนั้น คลิปนั้นคือเห็นพ่อของเนี่ยก็คือดูรูปลูกตัวเองแล้วก็แบบ ร้องไห้แบบ เยอะมากแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ดูแลด้านสภาพจิตใจของเขาก็เข้ามาดูแลโดยตรง เนี่ยอันนี้ ผมเห็นอันนี้ก็รู้สึกดีเหมือนกันนะที่เขามีแบบจัดเจ้าหน้าที่ที่เอาไว้ดูแลสภาพจิตใจคือบำบัดสภาพจิตใจโดยเฉพาะซึ่งบ้านเราผมคิดว่าไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่าแต่ว่าโอเคกลับมาว่าเราก็น่าจะเรียนรู้แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้บ้างกันเนาะเวลาเกิดเหตุสำคัญสำคัญเรามีบุคคลช่วยเหลือเฉพาะทางหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเอามาใช้ได้อ่ะกลับมาที่ข่าวเพราะข่าวเนี่ยผมว่าพอเขา พูดทุกอย่างให้เคลียร์แล้วจริงๆประชาชนเขาก็ไม่ค่อยสงสัยอะไรหลายๆอย่างเนาะในล่าสุดก็คือวันอาทิตย์เนี่ย ก็มีการประกาศเรียบร้อยแล้วว่าทั้งหมดเสียชีวิตทั้งหมดนะครับ confirm ก็มีการขึ้นไว้อาลัยกันเรียบร้อยก็ผมว่าเป็นการแถลงข่าวที่ที่โอเคนะถ้าพูดถึงในทั้งหมดก็คือเคลียร์ประเด็นว่าตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเราไปถึงไหนแล้วสุดท้ายไปยังไงใช่ไหมครับต้นกลางปลายในขณะที่ของเราเนี่ยหลายๆอย่างเนาะเราพูดถึงเรื่องของแตงโมที่เสียชีวิตไปแล้วนานแล้ว ถึงปัจจุบันแล้วโอเคทุกวันนี้ตำรวจไทยเรามีการพัฒนาบ้างนิดหน่อยแต่ก็ คือแก้ไขก็ดีกว่าไม่แก้ <laughs> ก็มาช้าดีกว่าไม่มาครับ ก็ยังแก้ข่าวไปแล้วบ้าง แต่มันก็สุดท้ายผลกระทบของตอนที่เราสร้างไว้ตอนแรกมันก็ลุกลามไปไกลมาก จริงๆผมบอกว่าถ้าเราได้มาพูดเรื่องของ การดำเนินการใช่ไหมครับ อัปเดตขั้นตอนว่าเราไปถึงจุดไหนเหลืออีกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์หรือเหลืออีกกี่ขั้นตอนกว่าจะจบ แค่นี้ก็เพียงพอ เพราะว่า โอเค อย่างที่บอกว่าคดีของแตงโมกับเรื่องของเครื่องบินตกเนี่ยมันต่างกันที่ว่าเราเป็นคดี มันมีความซับซ้อน มันมีเรื่องของความลับที่พูดไม่ได้ เพราะว่า มันอาจจะเป็น สิ่งที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามเขาสามารถเอามาป้องกันหรือโจมตีได้ มันทำให้รูปคดีมันเสียไป อันนี้ก็เข้าใจนะครับ แต่ว่าวาทศิลป์ครับ ประเทศเราจริงๆก็ให้ความสำคัญกับวาทศิลป์เยอะ รอบนี้วาทศิลป์ไปเยอะมาก เราไม่มีการอัปเดต เราพูดอึกๆอักๆ แล้วก็พูดไปๆมาทำมันทำให้เกิดสิ่งที่ไม่เหมือนกันของสองฝั่งในเคสใกล้ๆแบบอุบัติเหตุด้วยกันนี้ทั้งคู่เนี่ย มันก็ทำให้เกิดความเคลือบแคลงใจว่ามีอันหนึ่งคือบ้านเราทำให้คนคิดไปไกล มีอาจารย์ถึงกับวิเคราะห์ว่าอันนี้เป็นเหมือนกับการแต่งนิยายสืบสวนออนไลน์เล่มใหญ่ก็ลงไปในอินเทอร์เน็ตเนาะ ทุกคนก็คิดกันไปตาม ทฤษฎีสมคบคิดหรือคิดเอาเองของตัวเองเข้าไป ซึ่งโดยที่ไม่ได้รอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่าไม่รอข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น อ่ะ ก็ว่ากันไป ของบ้านเราของที่จีนเขาก็เมื่อประกาศชัดเจนแล้วเห็นผลที่ตามมาได้อย่างชัดใช่ไหมครับ ก็ไม่มีใครพูดอะไรมาก โอเค อาจจะมีนักข่าวที่เล่นประเด็นอื่นบ้าง แต่ประเด็นหลักก็ยังคงอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่างเช่น ข้อสันนิษฐานในหลายๆอย่างที่ว่าอุ๊ย มันเป็นอย่างคุณได้หรือเปล่า เป็นอย่างนี้หรือเปล่า ทางการจีนก็ยังไม่พูดจนกว่าจะชัดเจน คือเขาก็พูดชัดเจนแล้วว่าข้อมูลเขายังไม่มีอะไรมาก ใช่ไหมครับ เรามีข้อสงสัยว่า อ้าว แล้วมีฆ่าตัวตายหรือเปล่า หรือว่าเป็นความผิดพลาดของระบบ ทางจีนถ้าข้อมูลไม่ชัด อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ เขาบอกว่าถ้าข้อมูลไม่ชัด เขาจะไม่รีบแถลงข่าว เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนได้กล่องดำก็ยังไม่พูดว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนได้กล่องดำยังไม่พูด ได้กล่องดำแล้วยังไม่พูด ก็คงต้องรอสุดท้ายที่ว่าหลังจากได้กล่องดำแล้ว ได้ข้อมูลครบแล้ว เอามาสรุปให้เรียบร้อยแล้ว แล้วถึงจะมาพูดว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ผมว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็จะเคลียร์เนาะ ตอนนี้อาจจะบอกว่าประเด็นอื่นๆที่นอกจากเป็นประเด็นของเรื่องเครื่องบินตกที่นักข่าวเล่นผมว่าแปลกๆก็จะมีอย่างเช่นมีช่องหนึ่งเล่นเหมือนนี่เลย <laughs> เล่นเหมือนเล่นเหมือนสื่อบ้านเราก็คือเล่นเรื่องเครื่องราง ต่อไปค้นพบก็จะเจอเครื่องรางให้ปลอดภัยอยู่อันนึง คือข้างในก็เขียนเป็นแบบลายมือ เขาก็บอกว่าก็ยังระบุลายมือไม่ได้เนาะ แต่ก็ไปก็เป็นแบบเหมือนเขียนลายมือว่าแบบขอให้แบบว่าชีวิตมีความสงบสุขอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอ่านเราก็เศร้าเหมือนกันเนาะ แต่ผมก็แอบคิดเหมือนกันว่า เอ๊ะ เขาเล่นประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าแบบบอกว่าพวกนี้ไม่ขลัง หรือว่า เพื่อกระตุ้นความสงสาร อ่ะ มันคิดได้สองอย่างเนาะ ก็ได้รับมาว่าให้ปลอดภัย แต่ว่าปรากฏว่าตัวเองไม่ปลอดภัย มันก็น่าเศร้าอยู่อะไรเงี้ย อยู่ในเหตุการณ์ที่ควบคุมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง นี่แหละครับ ก็คือจริงๆเราสามารถเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างได้จากที่ทางจีนก็ทำ แล้วเราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ นี่ผมก็ ก็บอกตัวเองเหมือนกันเนาะ ถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งผมจะต้องกลายเป็นระดับหัวหน้าที่จะต้องแถลงข่าวว่าเราก็คงแถลงเท่าที่สามารถพูดได้ แล้วก็ที่มันไม่มีผลกระทบต่อคดี อ่ะ นี่ลงไว้เป็นหลักฐาน <laughs> ตำรวจเราสามารถแถลงข่าวได้เรามีข้อจำกัดเนาะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องคดีเรื่องความลับ มันเป็นเรื่องของรูปคดีที่เราจะต้องทำให้มันสมบูรณ์ที่สุด เพราะฉะนั้นการอัปเดตสถานการณ์ว่าเราทำอะไรไปแล้วเป็นเรื่องสำคัญ ประชาชนจะได้รู้ว่าโอเค ตอนนี้ไปถึงจุดไหน ผลออกมาเราพูดไม่ได้นะครับ เราก็คงจะต้องมีการอธิบายด้วยเบื้องต้นว่ามันจะเป็นอะไรยังไง พูดถึงเรื่องของผลเนี่ย รอบของแตงโมเราก็เห็นหลายๆคนเขาจะออกมาแบบฟันธงว่าอย่างงู้นอย่างนี้อะไรครับ มีความน่าจะเป็นว่าจริงๆอันนี้ผมว่ามันก็ถูกไหม ตัวผมเอง ต้องบอกว่าตัวผมเองผมคิดว่าไม่เราไม่น่าออกมาแบบรีบฟันธงขนาดนั้น แต่จริงๆบอกว่าเราควรที่จะเหมือนกับสันนิษฐานได้ว่ามีอะไรบ้าง เออ เพราะว่าจริงๆหลายคนแบบ เอ้ย ฟันธงฆาตกรรมแน่นอน ฟันธงว่าอุบัติเหตุแน่นอนอะไรเงี้ย ผมว่าในจุดตอนแรกที่เกิดคดีเนี่ย เรายังไม่ควรแบบฟันธงลงไป เพราะว่าหลักฐานเรายังไม่พอ เหมือนอย่างที่วนกลับไปที่เรื่องจีน ใช่ครับ หลักฐานไม่พอ อย่าเพิ่งรีบฟันธงอะไรทั้งสิ้น ก็แค่บอกว่ามีความน่าจะเป็นว่า อ่า เป็นการฆาตกรรมได้ มีความน่าจะเป็นว่าเป็นการเป็นอุบัติเหตุได้ ทั้งนี้เราต้องรอหลักฐานเพื่อให้มีความชัดเจน อ่า ใช่ไหม แล้วพูดอย่างนี้จริงๆหลายๆคนก็น่าจะเคลียร์ ก็นั่นแหละครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมก็คงพูดย้ำมาหลายรอบแล้วว่าเราควรจะเอามาปรับใช้ได้ การแถลงข่าวที่ทำให้มันดีขึ้นได้ ที่ทำให้ทุกคนเคลียร์ขึ้นได้ โดยที่ข้อมูลในลักษณะที่มีคล้ายๆกัน มีจำนวนน้อยเหมือนกัน แถลงยังไงให้ดี โอเค สำหรับวันนี้ผมว่าพูดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็ต้องบอกเลยว่าขอแสดงความเสียใจกับญาติๆทุกคนนะครับ ที่เป็น ญาติๆของผู้ที่เดินทางในไฟลต์นี้ เหตุการณ์ก็ไม่อยากที่จะเกิดขึ้น เครื่องบินจีนก็ไม่เคยตกมาสิบกว่าปีแล้ว อันนี้จากเพจนึงเขาบอกว่า ก็เกินสิบปีแล้วล่ะ มาโดน Reset Zero ก็ตอนนี้ แล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเป็นความผิดพลาดของอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็คงได้รู้ต่อไปแหละครับ ว่ามันเกิดจากอะไรเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง มาจนจบนะครับผม แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ